สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับนุ้ยเขยไทย-สะใภ้เม็กอีกเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้ก็เข้าครัวค่ะ <laughs> ออกไปทำสวนไม่ได้นะคะ ฝนตกอากาศไม่ดีเลยนะคะ แล้วก็เย็นด้วยนะคะ ก็เลยเข้าครัวมา วันนี้นะคะ นุ้ยมีหมู ซื้อมาหลายวันแล้วนะคะ ชิ้นใหญ่มากนะคะ ก็เลยจะมาทำอาหารไว้ก็เลยอยากทำหลายอย่างเลยนะคะ อยากทำทั้งไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกวุ้นเส้น แหนมเนือง หมูแหนมเนืองอะค่ะ แล้วก็แหนมหมู 4 เมนู แล้วถ้าเหลือน่าจะทำหมูยอ อยากทำหมูยอด้วยนะ ไม่รู้จะได้ทำไหม ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า จะทำได้กี่เมนูนะคะ วันนี้โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือ อันดับแรกคือต้องบดหมูก่อนค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง จะต้องใช้หมูบดทั้งนั้นเลยนะคะ ทำเป็นหมูบดเลยค่ะ ค่ะ หั่นหมูเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาบดหมูกันค่ะ ตอนนี้นะ นี่ก็มีเครื่องเล็กๆตัวนี้นะคะ ใช้บดหมูนะคะ ก็บดได้ละเอียดมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ได้ออกกำลังกายด้วยนะ ปั่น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 หมุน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  เนี่ยค่ะ หมูแล้วก็จะบดไว้ใช้ด้วยนะคะ ที่จริง ซื้อหมูชิ้นมาแล้วมาหั่นบดอย่างนี้นะคะ ก็จะได้หมูที่แบบว่าไม่ติดมันเยอะนะ เนี่ยค่ะ แล้วก็สะอาดกว่าด้วยนะ เพราะว่าเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ไอ้ที่เขาบดขายก็ไม่รู้ว่าเขาล้างทำความสะอาดหรือเปล่าเนาะ แต่นี่เราทำเองเรารู้ <laughs> นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอบดหมูให้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน จ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูที่เราบดเยอะมาก ประมาณ 3 กิโลกว่า 4 เกือบ 4 กิโลนะคะ ก็เดี๋ยวจะแบ่งค่ะ ทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แหนมหมู ทำแหนมนะคะ เดี๋ยว อันนี้ 800 กรัมเนาะ 800 กรัมก็จะทำประมาณนี้นะ เดี๋ยวใส่สักหน่อยก็ได้ นะคะ นี่ แล้วก็จะใส่กระเทียม กระเทียมก็บดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ชอบใส่กระเทียมเยอะค่ะ นุ้ยทำแบบง่ายนะ <laughs> แต่ก็ แล้วก็ใส่ข้าวสวย นะคะ ก็ทำแบบธรรมชาติด้วย แล้วก็จะใส่ผงแหนมนะ เพราะว่าตอนนี้อากาศยังไม่ค่อยโอเค ก็จะใส่ผงแหนมไปด้วยนะ แต่ก็จะใส่ข้าว ใส่เกลือของเราลงไปด้วยนะ เนี่ยค่ะ กะเอานะคะ นุ้ยก็ ไม่ได้มีปริมาณบอกอะไรที่ชัดเจนหรอกเนาะ ก็ประมาณนี้ ข้าวหุงไว้เมื่อเช้านี้นะคะ หุง4กระป๋องเลย เพราะว่าจะทำไส้กรอกด้วย ทำแหนมหมูด้วย เราใส่กระเทียมอีกหน่อย ชอบใส่กระเทียมเยอะๆค่ะ หอม แล้วก็ใส่เกลือ นะคะ เกลือ แต่ว่าในซองเขาก็จะมีเกลือนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่นี่ใส่ทั้งซองเลยนะ ไม่ได้กินบ่อยๆนะคะ นานๆจะทำกินที ก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็เกลือ นะคะ เดี๋ยวจะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใส่ถุงมือหน่อย มันติดมือ ล้างนิดนึง นี่ค่ะ โอ้ยหอมกระเทียมค่ะ นี่ค่ะ ก็ต้องนวดให้เขาเข้ากันนะ นวดให้รวดเร็วหน่อยนะ เนี่ย ใส่ข้าวเข้าไปเขาก็จะเปรี้ยวไวนะคะ ใส่ผงแหนมไปด้วยยิ่งโอ้โห ที่จริงก็ไม่อยากใส่หรอกนะคะ ผงแหนมแต่ว่า <laughs> กลัวมันไม่เป็นค่ะ แล้วมันจะเสียดายของ อยากกินไอ้นี่ ไม่มีหนังหมูใส่ ปกตินุ้ยทำจะใส่หนังหมูด้วย แต่คราวนี้ไม่มีหนังหมูใส่นะคะ ใส่ข้าวเยอะไปหน่อยแล้วมั้งเนี่ย นี่ค่ะ ผสมให้เข้ากันอย่างรวดเร็วนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนห่อกันนะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกว่าหมูที่เราบดเองนี่จะละเอียดมากเลยนะคะ ดีค่ะ มีแต่เนื้อหมูล้วนๆ โอเค เดี๋ยวเราจะมาห่อกันค่ะ นะคะ วันนี้ทำหลายอย่างมากเลยนะ เดี๋ยวให้ดู ทำชีสเค้กด้วยค่ะ บาร์กชีสเค้กนะคะ ชีสเค้กหน้าไหม้ เพิ่งเสร็จค่ะเนี่ย เพิ่งเอาออกจากเตา ดูไหมคะ สวยงาม ทำหลายอย่างมากวันนี้ <laughs> เพราะว่าไม่ได้ลงสวน อากาศไม่ดีนะคะ ก็เลยหาอะไรทำ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาห่อแหนมกัน ก็จะใช้ ตัวนี้ พลาสติกแรปนะคะ เพราะว่ามันจะได้แน่นๆ เอ๊ะ พริกนุ้ยอยู่ไหนนะ อุ้ย นี่ค่ะ ประมาณนี้นะ โอ้ย ดึงออกมาประมาณนี้ แล้วก็ จะทำใส่เล็กใส่ใหญ่ก็แล้วแต่เราเลยนะ จะทำขนาดไหนก็แล้วแต่เลยค่ะ เอาแบบว่าทำกิน ครั้งละห่อ ประมาณนี้ นะคะ แล้วก็ แห่เหมือนที่เราห่อ อะไรนะ ห่อไอ้ ปอเปี๊ยะสด <laughs> เนี่ยค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงเขาเข้ามาให้มันแน่นๆนะคะ อย่างนี้ นะ ประมาณนี้ทำไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เอ๊ะ พริกนุ้ยอยู่ไหนอ๋อพริกอยู่นี่ พริกไปเก็บมาจากสวนนะคะ นี่ อยู่นี่ ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เด็ดก้านออกเท่านั้นเอง เดี๋ยวเอาใส่เข้าไปหน่อย นะคะ พริก ใส่ไปอย่างนี้ กรรไกรอยู่ไหน โอเคค่ะ เดี๋ยวตัดแรป ตัดพลาสติก นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนุ้ยม้วน ทำให้ดูอันหนึ่งนะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ตัดเลย เรียบร้อยค่ะ นะคะ มันก็จะได้แน่นๆเสร็จแล้ว แล้วก็จับหัวท้าย อย่างนี้นะคะ หมุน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  เขาก็จะได้แน่นๆ แล้วก็ สกอตเทปค่ะ ติดไว้เลย นี่นะคะ อีกด้านหนึ่งก็ ดันเข้าให้แน่นค่ะ ดันให้แน่นเลยนะ นี่ เห็นไหมคะ ดันให้แน่นนิดนึง เขาจะได้แน่นๆนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็สกอตเทปติดค่ะ เรียบร้อย หนึ่งแท่ง นะคะ ก็รอเขาเป็น ค่ะ เดี๋ยวนี้ขอทำไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุดท้าย <laughs> ว่าจะได้กี่แท่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูแรกของเรา แหนมหมูนะ ก็เดี๋ยวเก็บไว้อย่างนี้ นะคะ ก็ <laughs> เดี๋ยวใส่กล่องใส่อะไรให้เรียบร้อยนะคะ เขาจะได้ไม่มีกลิ่นมากนะคะ ก็จะเอาไว้ตั้งไว้ข้างนอกนะคะ สัก 2-3 วันนะ ก็เดี๋ยวค่อยมาเปิดกินกันนะคะ โอเคค่ะ ก็คลิปนี้ก็ ให้ดูไปอีกหนึ่งเมนูนะคะว่า ทำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวก็ จะทำเมนูอื่นๆต่อไปอีกนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตาม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย